เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมของชิ้นเล็กๆ ที่เกี่ยวกับเสือ ถึงมีมูลค่าสูงปรี๊ดจนน่าตกใจได้ขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่ความเชื่อโบราณทั่วโลก ไปจนถึงเบื้องหลังราคาที่พุ่งทะยานนับล้านบาทของเครื่องรางในตำนานเหล่านี้กันค่ะ นี่แหละครับคำถามตั้งต้นของเราในวันนี้ อะไรกันที่ทำให้เขี้ยวเสือชิ้นเล็ก ๆ แค่ชิ้นเดียวเนี่ยมีค่ามากกว่ารถหรูๆหนึ่งคันได้ แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของวัตถุธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเรื่องของความเชื่อ พลังและเรื่องราวที่มองไม่เห็น ซึ่งซ้อนทับอยู่ในวัตถุชิ้นนั้นต่างหาก ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องเสือกันเนี่ย เรามาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันก่อนดีกว่าครับ คือต้องบอกว่าความเชื่อเรื่องสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ได้มีแค่ในบ้านเรานะครับ แต่มันเป็นความเชื่อพื้นฐานที่ฝังรากลึกอยู่ในแทบทุกอารยธรรมทั่วโลกเลย เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณมนุษย์มาเป็นพันๆปีแล้ว เริ่มกันที่อียิปต์โบราณเลยที่นี่สัตว์กับเทพเจ้าแทบจะเป็นสิ่งเดียวกันเลยครับ พวกเขาเชื่อว่าเทพเจ้าหลายองค์เนี่ยสามารถจำแลงกายมาอยู่ในร่างของสัตว์ได้ หรือบางทีก็ปรากฏกายเป็นมนุษย์ที่มีศีรษะเป็นสัตว์ อย่างเทพีบาสเทตที่เป็นตัวแทนของแมว ก็เลยทำให้แมวกลายเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ไปโดยปริยาย ถึงขนาดมีกฎหมายคุ้มครองเลยทีเดียว ขยับมาที่อินเดียกันบ้างครับ สัตว์ที่นี่จะมีความสำคัญในฐานะพาหนะของเทพเจ้า แล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตด้วย โดยเฉพาะวัวที่ถือเป็นเหมือนมารดาผู้ให้ชีวิต ให้ประโยชน์ในทุกๆ ส่วน จนมีความเชื่อกันว่า ในตัววัวหนึ่งตัวเนี่ยมีเทพสถิตอยู่ถึง 330 ล้านองค์เลยนะครับ การทำร้ายวัวก็เลยถือเป็นบาปที่ร้ายแรงมากๆ ส่วนในทวีปแอฟริกา แล้วก็ในหมู่ชนพื้นเมืองอเมริกัน สัตว์คือผู้พิทักษ์และเป็นเหมือนบรรพบุรุษของเผ่าเลยครับ เป็นสัญลักษณ์ที่เรียกว่าโทเทม แต่ละเผ่าก็จะมีสัตว์ประจำตระกูลที่เชื่อว่าคอยปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ยังเชื่อว่ามีสัตว์วิญญาณที่คอยนำทางและชี้แนะการใช้ชีวิตให้ด้วย ปิดท้ายการทัวร์รอบโลกกันที่ฝั่งจีนครับ ในวัฒนธรรมจีน สัตว์จะไม่ได้ถูกบูชาในฐานะเทพเจ้าโดยตรง แต่จะเป็นสัญลักษณ์แทนพลังอำนาจแล้วก็คุณธรรมต่างๆซะมากกว่า อย่างมังกรก็เป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิและพลังแห่งจักรวาล หรือสิงโตหินที่เราเห็นกันตามหน้าบ้านก็มีความเชื่อว่าเอาไว้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนั่นเอง เอาละครับ หลังจากที่เราเดินทางรอบโลกกันมาแล้ว กลับมาที่ประเทศไทยบ้านเรากันดีกว่า ที่นี่มีความพิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะเป็นเหมือนศูนย์รวมความเชื่อที่หลากหลายรูปแบบทำให้เกิดการตีความเรื่องสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและน่าสนใจอย่างยิ่ง คือความเชื่อของคนไทยเราเนี่ยไม่ได้มาจากศาสนาใดศาสนาหนึ่งเพียวๆนะคะ แต่มันคือการหลอมรวมกันของหลักพุทธศาสนา พิธีกรรมแบบพราหมณ์ฮินดู แล้วก็ความเชื่อดั้งเดิมเกี่ยวกับเจ้าป่าเจ้าเขา ผีสางเทวดาต่างๆ ที่อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่โบราณแล้ว และจุดสำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ของความเชื่อแบบไทยๆเลยก็คือ เราไม่ได้มองว่าสัตว์เป็นเทพเจ้าโดยตรงครับ แต่เราใช้สัตว์เป็นสัญลักษณ์เพื่อสื่อถึงพลังอำนาจต่างๆ อย่างเช่นพญานาคที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ช้างสื่อถึงพระบารมี และแน่นอนว่าเสือก็คือสัญลักษณ์แห่งอำนาจและการปกป้องคุ้มครองนั่นเอง และแล้วก็มาถึงพระเอกของเราในวันนี้ นั่นก็คือเสือนั่นเองครับทำไมในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย เสือถึงได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่ทรงพลังที่สุดในความเชื่อของไทย เรามาดูเหตุผลเบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ ตรรกะเบื้องหลังความเชื่อนี้จริง ๆ แล้วเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลยครับ ลองคิดตามแบบนี้นะครับ 1. เสือคือผู้ล่าสูงสุดในห่วงโซ่อาหาร มันคือเจ้าป่าที่น่าเกรงขามที่สุด 2. เสือก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจสูงสุด บารมีและความคงกระพัน 3. เมื่อเป็นแบบนั้น คนก็เลยเชื่อว่าชิ้นส่วนต่างๆ ของเสือเนี่ยได้ดูดซับแล้วก็กักเก็บพลังนั้นเอาไว้ และ 4. ชิ้นส่วนเหล่านั้นก็เลยกลายเป็นวัตถุที่สามารถส่งต่อพลังนั้นให้กับผู้ครอบครองได้นั่นเองครับ ในบรรดาชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยเขี้ยวถือเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะมันคืออาวุธที่เสือใช้ในการล่าและต่อสู้ มันก็เลยถูกตีความว่ามีความเข้มข้นของพลังอำนาจสูงสุด โดยเฉพาะในด้านความอยู่ยงคงกระพัน แล้วก็การป้องกันสิ่งชั่วร้ายภูตผีปีศาจทั้งปวง อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ หนังบริเวณหน้าผากครับ คนโบราณเชื่อว่าหน้าผากเป็นที่สถิตของตบะ เดชะ และบารมี ทีนี้พอมันไปรวมกับความเป็นเสือเจ้าป่า หนังส่วนนี้ก็เลยกลายเป็นสุดยอดเครื่องราง ที่เชื่อกันว่าจะมอบพลังอำนาจในการปกครองคน แล้วก็เสริมบารมีให้เป็นที่น่าเกรงขาม เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เครื่องรางเสือในตำนานที่เป็นที่ต้องการสูงสุด จนมีมูลค่ามหาศาลเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่คือสุดยอดของวัตถุมงคลสายเสือที่วงการให้การยอมรับเลยครับ ในสายเสือแกะเนี่ยมีอยู่ 3 สำนักที่ได้รับการยกย่องสูงสุดเลยนะครับ อันดับหนึ่งเลยคือผลงานของเกจิอาจารย์ต้นตำรับที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นจักรพรรดิแห่งเครื่องราง เพราะท่านใช้เขี้ยวเสือจริง ๆ ในการสร้าง อันดับ 2 คืองานแกะสลักจากงา ซึ่งจะโดดเด่นมากๆในด้านศิลปะที่งดงามเป็นเอกลักษณ์ และอันดับ 3 คือผลงานของศิษย์เอกผู้สืบทอดวิชามาโดยตรงทำให้มีพุทธคุณที่เข้มขลังไม่แพ้กันเลยครับ โดยเฉพาะอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับได้รับการยอมรับอย่างสูงสุดจนได้สมญานามว่าจักรพรรดิแห่งเครื่องรางเลยทีเดียว ซึ่งมันก็สะท้อนถึงสถานะที่เป็นหนึ่งในวงการอย่างไม่มีข้อกังขาเลยครับ และแน่นอนครับ พอมีสถานะระดับจักรพรรดิแบบนี้ มูลค่าในปัจจุบันก็ย่อมสูงอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งอาจจะสูงถึงหลักล้านบาทสำหรับชิ้นที่สวยงามและสมบูรณ์ นี่แหละครับ คือคำตอบของคำถามแรกที่เราคุยกันไว้ นอกจากเสือแกะแล้วก็ยังมีอีกประเภทที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือครับ ที่สุดของสายนี้อันดับหนึ่งก็ได้รับการยกย่องให้เป็นจักรพรรดิแห่งตะกรุด เพราะสร้างน้อยและหาได้ยากมากๆ อันดับ 2 จะโดดเด่นด้วยกระบวนการสร้างที่ซับซ้อนแล้วก็เปี่ยมไปด้วยพิธีกรรม ส่วนอันดับ 3 คือผลงานของปรมาจารย์ต้นตำรับผู้ริเริ่มศาสตร์แขนงนี้นั่นเองครับ ความพิเศษของเครื่องรางระดับตำนานเหล่านี้ก็คือความหายากครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าในอดีต การจะได้ชิ้นส่วนเสือมานั้น มันยากลำบากแล้วก็เสี่ยงอันตรายมากๆทำให้จำนวนการสร้างมีน้อยสุดๆ การจะหาของแท้สักชิ้นในปัจจุบันนี้ จึงเปรียบได้กับการงมเข็มในมหาสมุทรจริง ๆ ครับ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นที่มาที่ไปและความขลังของเครื่องรางเสือกันไปแล้ว แต่คำถามคือ ในโลกยุคใหม่แบบนี้ เราจะมองความเชื่อนี้อย่างไร และอะไรคือพลังของเสือที่แท้จริง ที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเราครับ สิ่งสำคัญที่เราควรตระหนักในยุคนี้ก็คือ เรื่องราวเหล่านี้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทำให้เราเข้าใจความคิดความเชื่อของคนในอดีตนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยการใช้ชิ้นส่วนจากสัตว์ป่าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และไม่ควรสนับสนุนอย่างยิ่ง ดังนั้นเราจึงควรมองไปที่แก่นแท้ของความเชื่อ นั่นก็คือการตีความพลังของเสือ ให้เป็นคุณธรรมที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเองครับ
เพราะพลังที่แท้จริงของเสือที่คนโบราณนับถือ มันไม่ใช่แค่ความดุร้ายนะครับ แต่มันคือความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค ความรับผิดชอบในฐานะเจ้าป่า และการเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอย่างสมดุล คุณสมบัติเหล่านี้ต่างหากที่เราควรจะนำมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันเล่นๆค่ะว่า ถ้าไม่ใช่เขี้ยวเสือ หรือเครื่องรางราคาแพงแล้ว อะไรล่ะครับ คือพลังที่แท้จริง ที่เราทุกคนสามารถสร้างและพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน เพื่อเสริมสร้างบารมี และความมั่นคงในชีวิตของเรา
แล้วพลังที่ว่านั้นในมุมมองของแต่ละท่านคืออะไรกันบ้าง ลองมาแบ่งปันความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้นะครับ และถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในครั้งต่อไปครับ